ตำแตงกันนะ ตำแตง ตำแตง ตำแตงแบบว่าไม่มีเครื่องอะไรในตู้เย็นเลย มีแต่มะเขือเทศ กับปลาร้า นี่ขูดเส้นเรียบร้อยค่ะ ใช้ขูดเอา เส้นสวยๆ ปลาร้ากับมะเขือเทศ ตำ ไม่ได้ซื้อปู ใส่แค่นี้แหละ อร่อยเหมือนกัน แต่ได้ปูเนี่ย ปูที่เมืองจันทน์นะเนาะ มาใส่ส้มตำ โอ้ อร่อย อร่อย ใส่อร่อย อร่อย อร่อย ใส่มะเขือเทศลงไปเยอะๆ กินผู้เดียว ตำยั่ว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 ให้มันมีน้ำ ตำแตงใส่มะเขือเทศหลายๆ มันบุบๆ เนี่ย มันจั่งสิเข้าเนื้อเนาะ แซ่บบักคักเลยล่ะ นี่แตงสวยไหมคะ สวยไหมคะ นี่กินผู้เดียวคือหลายแต่ ใส่ปลาแดกลงไปเลย ปลาแดก น้ำตาล ผงชูรสอยู่ได้หนึ่งเลย ยั่ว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  โอ้ย อยากมีบักกอกเนาะ ก็คือบ้านเฮาเนาะ อยู่นี่ อยู่นี่ปานอยู่กรุงเทพฯ อยู่กรุงเทพฯมันยังมีของหลายกว่าอยู่นี่ อยู่แปดริ้วนี่ โอ้ย เฮาบ่แม่น เฮาบ่แม่นอยู่ เฮาบ่เคยไปไสเนาะ ก็เลยบ่ฮู้ว่ามันมีขายอยู่ไส <laughs> เฮาอยู่แต่ในบ้าน ส้มๆ เลย ใส่เปลือกเข้าไปนำโลด ตำแล้วบ่ค่อยมักคนเด้ มักตะแคงครก โอ้ สีสันขนาดกินนี่เด้ บ่ได้เอาแตงร้านตำเด้นี่ เอาแตงนี่ เอาแตงอันนี้ แตงจริง เอ้ย แตงกวา บ่ผิดบ่ถูก ยั่วยั่วยั่ว โอ้ย แซ่บคักขนาดเด้นี่ สากก็ โอ้ สากนี่เป็น 20-30 ปีเด้นี่ ตั้งแต่เฮ็ดงานอยู่ตั้งแต่ แต่ว่าครกนี่ครกใหม่แล้ว โอ้ น่ากินเด้นี่ขนาด โอ้ย หอมห่วยๆ เลย หอมห่วยๆ ห่วยๆ เลย เส้นมันงามเนาะ แซ่บๆ ใส่มือละซิม พ่อแม่พี่น้อง เติมปลาแดกอีกหน่อยก็ได้เหรอ แซ่บ เติมปลาแดกอีกหน่อย ปลาแดกกับลูกก็ซื้อมาไว้ให้ ว่าแม่บ่ได้ออกไปไส เขาก็ให้ออก เอ้ย แม่บ่อยากออก โดนๆ จะออกที โอ้ ดู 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 โอ้ ตำ บ่มีหยังก็มีเครื่องส่ำนี้ก็แซ่บเนาะ โอ้ ตำแตง ตำแตง มาเด้อจ้ะเด้อ มาเด้อค่ะ ตำแตง ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวมากินตำแตงนำกัน ยั่วๆๆๆ